ตอนเช้าสำหรับ
มันเหมือนกับเป็นแอป
กิจกรรมในส่วนของภาคเหนือนะคะที่เป็น
การไลฟ์สดเลยใช่ไหม พี่ไปดาวน์โหลดแอปมาแล้วมันก็จะดูดเสียง
ความร่วมมือของทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติวชนะคะภายใต้กระทรวงการศึกษาวิทยาศาสตร์วิทยากรรมแล้วก็ทาง
ได้ ความคมชัดมันคงไม่ได้
สำนักงานคณะกรรมการ
ไม่ได้ที่
การอาชีวศึกษาหรือสอชนะคะซึ่งก็จัดขึ้นในปีหกแปด ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ที่สี่ก็จะครบกิจกรรมตามแผนของความร่วมมือพอดีนะคะแล้วก็ในส่วนของงานก็ได้มีความ ตั้งใจในการเตรียมความพร้อมเพื่อให้เกิดกิจกรรมครั้งนี้มาในระยะเวลาล่วงหน้าอยู่หลายเดือนทีเดียวซึ่งก็ต้อง ขอบคุณทางสสนะคะซึ่งได้มีส่วนสำคัญนะคะในการที่จะ คัดเลือกแล้วก็ ดูในเรื่องของความพร้อมของทีมที่เข้ามาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้แล้วก็ต้องขอบคุณท่านวิทยากรผู้ทรงวุฒิด้วยนะคะซึ่งก็ได้มีการทำงานร่วมกับทางวชสสมาล่วงหน้าในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานะคะซึ่งก่อนที่จะได้เข้าสู่กิจกรรมก็ทุกครั้งก็จะขออนุญาตที่จะให้เกียรติท่านผู้ทรงวุฒิท่านวิทยากรที่จะอยู่กับเราตลอดเวลาเวลาสองวันนะคะเพื่อ เอ่ยนามท่านแล้วก็ต้องขอบพระคุณท่านหลังจากนี้สองวันเราก็จะทำงานกันอย่างเข้มข้นด้วยนะคะซึ่งในภาพของ ท่าน คณาจารย์แล้วก็น้องๆของภาคเหนือ ยี่สิบสี่ หน่วยงาน สองร้อย กว่าคนนะคะทั้งจากอาชีวศึกษาภาครัฐและภาคเอกชนนะคะลำดับแรกนะคะท่านที่จะ อยู่ในส่วนของการเป็นทั้งวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิแล้วก็การทำงานในภายใต้ข้อแนะนำในกิจกรรมครั้งนี้นะคะเรื่องของการบ่มเพาะศิษย์อาชีวศึกษา ท่านแรกนะคะท่านดรนิรุตบุตรแสนลีนะคะปัจจุบันท่านเป็นรองศึกษาธิการภาคนะคะ สิบห้านะคะของทางสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการตอนนี้ท่านก็ยังมาแทนท่านรองเลขาสอสอยู่นะคะถัดมานะคะท่านศาสตราจารย์พิเศษดรกาญจนาเงาราศีนะคะท่านอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะค่ะ ท่านถัดมานะคะท่านสุกัญญาธีรกุลเลิศนะคะท่านอดีตเลขาธิการคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติค่ะ ท่านพลเอกวินัทอินทรสุวรรณนะคะผู้ทรงวุฒิของสำนักงานการวิจัยแห่งชาติค่ะ ท่านรัตนาเลี้ยวพนิชนะคะท่านอดีตรองเลขาสสนะคะปัจจุบันเป็นที่ปรึกษาของสสด้วยค่ะ ค่ะท่านดรพรเทพศักดิ์สุจริตนะคะท่านประธานกรรมการบริษัทอุดรพลาสติกจำกัดแล้วก็เป็นส่วนของผู้บริหารสภาอุตสาหกรรม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนหนึ่งนะคะค่ะแล้วก็ศาสตราจารย์ดรภาคภูมิพานิชยุพการนันท์นะคะจากมอค่ะสงขลานครินทร์ค่ะ ท่านรศดรดุสิตอธินุวัฒน์นะคะจากธรรมศาสตร์ค่ะ ท่านรศดรคณิษฐาชัยรัตนาวันนะคะจากมศรีปทุมค่ะ ท่านรศดรอนันต์สันทชวนะนะคะจากคณะวิศวกรรมศาสตร์พระจอมเกล้าธนบุรีนะคะ ท่านรศดรธนิตอินตะนะคะจากมเทคนิคราชมงคลล้านนา ท่านอาจารย์ดรอรุตาเจริญรัตน์นะคะผู้ทรงวุฒิของทางวชนะคะ ท่านผู้ช่วยอาจารย์สภาวดีทับกลางจากธรรมศาสตร์ค่ะ ท่านธีรพงศ์วิทยาสิงห์นะคะท่านรองประธานกลุ่มอุตสาหกรรมดิจิทัลของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยค่ะ ท่านอาจารย์สมฤดีนะคะชิมมุกสิทธิ์ท่านผอ.สำนักบริการอาชีวศึกษาเอกชน ท่านอาจารย์ระพีบุญบุตรนะคะจากห้างหุ้นจำกัดอาทิตย์เวนติเลเตอร์นะคะ ยังมีท่านดรธวัชชัยลิมสุวรรณนะคะค่ะท่านผู้ทรงคุณวุฒิค่ะ และท่านผู้บริหารทางทางวชนะคะนะคะทางท่าน ผู้เชี่ยวชาญสิริพรเยตระกูลนะคะผู้ในการกองบริหารทรัพยากรและนวัตกรรมแล้วก็พิธีกรที่ พูดในขั้นตอนแรกนี่ก็ดรออนงศิลปภานะคะเป็นจะเรียกว่าเข้มข้นทีเดียวทั้งในส่วนของท่านวิทยากรที่จะขึ้นมาพูดคุยบนเวทีแล้วก็ยังมีในส่วนที่จะเป็นในโอกาสของการพูดคุยในเวิร์กช็อปซึ่งเวิร์กช็อปเราก็ทำงานกันตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำคิดว่าในการตระเตรียมของทางทีมท่านวิทยากรนะคะแล้วก็ทางทีมท่านคณาจารย์ที่พาน้องๆมาโดยความตั้งอกตั้งใจนะคะ ในจำนวนสองร้อยกว่าท่านที่ผ่านการกลั่นกรองเข้ามาเพื่อร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของ ความภาคภูมิใจนะคะในการที่จะเป็น บุคลากรที่ได้มีโอกาสแล้วก็เป็นต้นแบบนะคะในการทำงานในครั้งนี้นะคะในโอกาสของการพูดคุยมีเนื้อหาอยู่ทั้งสามส่วนนะคะในส่วนแรกก็จะขอคุยในภาพกว้างๆนะคะที่เกี่ยวข้องกับงานของด้านวิทยาศาสตร์วิทยากรรมเข้ามาเกี่ยวข้องกับงานทางด้านอาชีวศึกษายังไงแล้วก็ในส่วนของงานที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาบุคลากรอาชีวศึกษาหรือนวัตกรรมนะคะ ตรงนี้มีกลไกอะไรบ้างแล้วก็ยังมีเรื่องของกลไกส่งเสริมด้านบุคลากรการวิจัยนวัตกรรมนะคะที่วชได้ดำเนินการอยู่ มีเรื่องอะไรที่น่าจะได้เห็นภาพของกลไกการทำงานตรงนี้เพิ่มเติมนะคะก็ในภาพกว้างๆค่ะ สามส่วนที่ได้กล่าวถึงนะคะเรื่องของบริบท เเวลาไปในทุกภาคครั้งนี้ภาคที่สี่แล้วก็จะหยิบยกในส่วนของทิศทางที่เกี่ยวข้องกับแนวโน้มของโลกนะคะโลกคุยอะไรเทรนเป็นยังไง ทางทีมอาชีวศึกษาจำเป็นต้องเข้าใจและเรียนรู้ตรงนี้มากน้อยแค่ไหน ไม่เฉพาะในเรื่องของการทำงานภายใต้สถาบันภายใต้หลักสูตรแต่เรากำลังจะพูดถึงเรื่องที่มีความสำคัญในบทบาทของอาชีวะกับการพัฒนาประเทศฉะนั้นในการเชื่อมโยงกับ งานสำคัญสำคัญที่จะ ได้มีการดำเนินการสิ่งที่อยู่ในไม้ในมือของเรามีความสำคัญในภาพของ การทำงานให้กับ ทางสอศเองนะคะหรือในงานที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาแก้ไขปัญหาให้กับพื้นที่ของท่านภูมิภาคของท่านหรือมีความสำคัญกับเรื่องเทรนด์โลกยังไงเรื่องตรงนี้เป็นเรื่องที่เราต้องต้องต้องมีความเข้าใจในระดับหนึ่งนะคะแล้วก็สามารถที่ที่จะเชื่อมโยงได้เรื่องของนวัตกรรมปัจจุบันเรื่องของเรื่องประเด็นความเหลื่อมล้ำเรื่องของสิ่งแวดล้อมทรัพยากรหรือเรื่องของช่วงวัยของคนสิ่งเหล่านี้เป็นประเด็นที่เราจะต้องให้ความสำคัญ ทั้งสิ้นนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเรื่องของการแข่งขันขีดความสามารถใน ระดับ นานาชาติระดับโลกทุกปีตอนช่วงต้นต้นปีก็จะมีประกาศว่า ประเทศไทยนะคะแล้วก็อีกหลายประเทศ อยู่ในลำดับของ การมีขีดความสามารถในการแข่งขันกับนานาประเทศเนี่ยลำดับที่เท่าไหร่ประเทศไทยก็อยู่ในกลุ่มประมาณสักยี่สิบ สามสิบอะไรประมาณนี้นะคะแล้วประเทศที่อยู่ในชั้นนำของการที่ถูก จัดลำดับในลำดับต้นๆเขาให้ความสำคัญกับเรื่องอะไรหนึ่งในนั้นแน่นอนเรื่องของงานทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีงานโครงสร้างพื้นฐานที่เกี่ยวกับเรื่องพัฒนาคนเป็นส่วนหนึ่งของตัวชี้วัดที่มีความสำคัญในการที่ถูกนำมากล่าวถึงอยู่เสมอประเทศไทยก็เช่นเดียวกันนะคะในโอกาสของการที่จะอยู่ในลำดับของการมีขีดความสามารถในการแข่งขันเรื่องของด้านเศรษฐกิจเรื่องของกลไกภาครัฐเรื่องของการสร้างศักยภาพให้กับผู้ประกอบการสมรรถนะของคนและก็ในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานสิ่งเหล่านี้มีตัวชี้วัดในเรื่องของงานด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีงานด้านประดิษฐกรรมนวัตกรรมแล้วก็งานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการวิจัยพัฒนาการพัฒนาบุคลากรสมรรถนะของคนประกอบด้วยเช่นกันค่ะไทยอยู่แถวๆไหนนะคะ ในภาพของระดับนานาชาติหลายๆประเทศทั่วโลกมาถึงระดับเอเชียในระดับอาเซียนเราอยู่ตรงไหนนะคะแล้วเราจะขยับในเรื่องของโอกาสตรงนี้โดยใช้ตัววัดผลอะไรแล้วเราเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องยังไงสิ่งเหล่านี้มีความเชื่อมโยงที่ควรจะทำความเข้าใจแล้วก็ได้มีการที่จะนำไปสู่ในเรื่องของคำอธิบายว่าในจุดที่เรายืนอยู่ นะคะเราทำเพื่อให้เกิดในเรื่องของการขับเคลื่อนในเรื่องของเชิงสถาบันเชิงภูมิภาคเชิงแผนขององค์กรหรือว่าเชิงของการขับเคลื่อนในการพัฒนาประเทศอย่างไรนะคะมีข้อมูลที่หลายหน่วยงานนะคะทาง ไอ เอ็ม ดี เองหรือว่าทางหน่วยงานอย่างเช่นสภาพัฒน์หรือทางสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติท่านก็ฉายข้อมูลแบบนี้ออกมาอยู่อย่างต่อเนื่องเป็นระยะระยะว่าถ้าหากพูดโดยเฉพาะเรื่องของ indicator ที่เกี่ยวข้องกับงานด้านสิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมนะคะตรงไหนเรามีความโดดเด่นอะไรที่เรายังต้องพัฒนาหรือส่วนไหนที่เรายังคงต้องติดตามดูตัว ชี้วัดที่หลายประเทศอยู่ใกล้ๆเราทำไมเขาถึงได้เติบโตแล้วก็มีความล้ำสมัยแล้วก็หลายส่วนในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเชิงนโยบายของประเทศในเรื่องต่างๆท่านให้ความสำคัญกับเรื่องอะไรนะคะยังมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเชิงคนทั้งในระดับสมรรถนะของผู้ที่อยู่ในแวดวงทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแล้วก็เยาวชนด้วยในเรื่องของเยาวชนในปัจจุบันก็คงต้องอยู่ ใกล้ชิดกับสถาบันการศึกษาในหลากหลายระดับนะคะ อุดมศึกษา อาชีวศึกษา หรือในระดับเฉพาะอื่นใดนะคะ เรื่องของระบบ เรื่องของเศรษฐกิจ เรื่องของประเด็นทางสังคม หรือเรื่องของการที่จะเพิ่มศักยภาพในการคิดสร้างสรรค์ หรือในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการทำงานกับผู้ประกอบการ หรือความเข้าใจในเชิงเทคโนโลยี เหล่านี้เป็นความท้าทายและโอกาส อย่างกลุ่มเรื่องที่เราได้มีการจัดแบ่ง เพื่อให้น้องๆทางท่านคณาจารย์ได้เตรียมความพร้อมมา ก็พยายามที่จะวางแผนนะคะ เชิญผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยค่ะ หลายท่านที่ท่านได้เห็นรายนามนะคะ ท่านก็จะมาจากสถาบัน มาจากองค์กร มาจากประสบการณ์ที่ท่านได้มีการทำงานคร่ำหวอดในแต่ละรายเรื่อง ก็ได้เรียนเชิญท่านมานะคะ เพื่อให้เชื่อมโยงกับสิ่งที่เป็นความท้าทายนะคะสำหรับการพูดคุยในแต่ละกลุ่มในแต่ละเรื่อง ตอนนี้เรื่องของทักษะก็มีความสำคัญและก็มีความจำเป็น กระบวนการการเรียนรู้ในระบบการศึกษาปกติก็จะมีเรื่องของมาตรฐานหลักสูตร มาตรฐานของวิชา มาตรฐานของการทำงานของท่านคณาจารย์นะคะ การวัดผลของน้องๆ แต่ในทักษะที่มีการเปลี่ยนอย่างเป็นพลวัตแล้วก็มีความท้าทายเรื่องของอะไรบ้างที่นอกเหนือจากการทำงานการเรียนรู้ในชั้นเรียน เรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ ความเข้าใจในทักษะเรื่องของอาชีพ ความต้องการใหม่ๆ หรือในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องวิจัยนวัตกรรมผลิตกรรม อะไรมันเป็นเรื่องที่เราจะต้องเข้าถึง เข้าไปเรียนรู้นอกเหนือจากการทำ ผลงานทำโครงงานในชั้นเรียนที่เราได้คุ้นเคยอยู่ ตอนนี้ในเรื่องของ กลไกการพัฒนาบุคลากรอาชีวศึกษาหรือความสำคัญของการพัฒนาบุคลากรอาชีวศึกษา ก็มักจะได้มีการกล่าวถึงแล้วก็ไปเชื่อมโยงกับภาคอุตสาหกรรมอยู่บ่อยครั้งนะคะ ในหลายพื้นที่ของสถาบันของอาชีวศึกษาเราที่ได้อยู่ในที่ตั้งของตัวผู้ประกอบการขนาดต่างๆ หรือในส่วนของเขตเศรษฐกิจพิเศษ หรือในส่วนของการพัฒนาเชิงอุตสาหกรรมเฉพาะ เราก็จะเห็นความต้องการของทางผู้ประกอบการในการที่อยากจะได้ บุคลากรนะคะที่มี ความรู้ตรงกับงานที่ทางผู้ประกอบการนั้นๆ อย่างเช่นตอนนี้ทางกระทรวงอวเองก็มีการฉายภาพที่เป็นทิศทางของการพัฒนาทักษะสมรรถนะของคนอยู่หลายส่วนนะคะ เรื่องยานยนต์ไฟฟ้ารถ อี วี เรื่องของเซมิคอนดักเตอร์นะคะ หรืองานที่เกี่ยวข้องกับเชิงสิ่งแวดล้อมที่เราต้องนำเรื่องเทคโนโลยีขั้นสูงมาทำให้เกิดความปลอดภัยนะคะ หรือการติดตามในเรื่องของงานที่เกี่ยวข้องกับการแปรรูปผลิตภัณฑ์ที่เป็นความล้ำสมัยนะคะ ทั้งในเรื่องของอาหาร แล้วก็ในเรื่องของผลิตภัณฑ์เพื่อการใช้งาน สิ่งเหล่านี้เป็นเป็นประเด็นใหม่ๆที่เกิดขึ้นทั้งสิ้นนะคะ ตอนหนึ่งที่น่าจะมีการคุยถึงก็คือเรื่องของความต้องการเชิงตลาดนะคะ ทักษะของบุคลากรที่มีความต้องการใน ช่วงของการทำงานในช่วงสักห้าปีสิบปีนี้เราจะเตรียมความพร้อมยังไงเรื่องของทีมอาชีวศึกษา พร้อมแล้วใช่ไหมหรือยังคงต้องเดินหน้าต่อเพื่อทำงานกับภาคีเครือข่ายทั้งในภาคเอกชนและภาครัฐในการที่จะเสริมสมรรถนะที่มีความสำคัญแล้วก็มีความจำเป็นเพื่อให้บุคลากรเพื่อให้ทีมงานของเราได้มีความรู้นะคะมีความเข้าใจแล้วก็สามารถที่จะเมื่อจบการศึกษาออกไปเข้าสู่เส้นทางการศึกษาที่สูงขึ้นหรือเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของบุคลากรเป็นแรงงานสำคัญของสมาร์ทตามผู้ที่ผู้ประกอบการต้องการเราต้องให้ความสำคัญเราต้องพัฒนาหรือเราต้องเห็นภาพการทำงานตรงนี้อย่างไรบ้าง ตอนนี้โครงสร้างของประชากรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องแรงงานเราก็จะเห็นโอกาสนะคะแล้วก็เรื่องจำนวนอายุแล้วก็เรื่องของความต้องการอยู่เอ่ออยู่ระดับหนึ่งทีเดียวนะคะตอนนี้ผู้ที่ ต้องทำงานนะก็ไม่เฉพาะอยู่ในเรื่องของเอ่อในสถานประกอบการแต่ก็จะมีรูปแบบการทำงานที่หลากหลายออกไปอีกนะคะฉะนั้นในเรื่องความทันสมัยของการที่เราจะสามารถทำในเรื่องของการประกอบอาชีพ หรือว่าการเป็นการทำงานในรูปแบบที่แตกต่างจากเรื่องของการทำงานในตำแหน่งที่คุ้นเคยตรงนี้ค่ะก็ถือว่าเราต้องต้องมีความเข้าใจแล้วก็เข้าถึงแล้วก็สามารถที่จะ เรียนรู้กับการทำงานตรงนี้ได้ในระดับหนึ่งทีเดียวหลายส่วนของกระทรวงอวเองนะคะหรือหลายส่วนของกระทรวงศึกษาเองจะมีแผนนะคะในเรื่องของการเตรียมความพร้อมเรื่องกำลังคนแล้วก็เรื่องแรงงานกับเรื่องของระบบการศึกษาเนี่ยต่อเนื่องกันไปอยู่พอสมควรตอนนี้เรื่องการทำงานตามการ วุฒิการศึกษาหรือเรื่องของการมีผู้ประกอบการที่มีความต้องการในระดับใดถือว่าเป็นอะไรที่มีความท้าทายปรากฏว่าหลายครั้งนะคะที่ผู้ประกอบการมองไปที่ผู้ที่อยู่ในกลุ่มทางด้านอาชีวศึกษาเราในภาพที่ค่อนข้างเป็นก้อนความต้องการที่ขนาดใหญ่นะคะ ต้องการเร็วต้องการคนทำงานที่ตรงนะคะนอกเหนือจากวุฒิในระดับที่ปริญญาในสูงขึ้นแต่อย่างไรก็ตามความต้องการแบบนี้ก็คงมี ข้อจำกัดในบางเรื่องของความพร้อมของบุคลากรคงไม่ทุกสาขาคงไม่ เฉพาะในสาขาใดแต่น่าจะเป็นเรื่องขององค์รวมของการที่จะเตรียมความพร้อมของบุคลากรหนึ่งในนั้นทางวชเองทางกระทรวงอวจึงได้อาสาละกันนะคะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะให้ความรู้และก็บ่มเพาะให้กับบุคลากรอาชีวศึกษาในการเตรียมความพร้อมนะคะของบุคลากรค่ะตอนนี้เรื่องของการพัฒนาบุคลากรกับเรื่องของสิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมน่าจะเป็นอะไรที่ มองเห็นภาพของการทำงานอยู่หลายส่วนนะคะเรื่องของการพัฒนาเพื่อยกระดับโอกาสแก้แก้ไขปัญหาเรื่องของการนำสู่เรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตหรือเป็นผู้ประกอบการใหม่ เองหรือไม่หรือในเรื่องของการเป็นตัวชี้วัดหนึ่งของขีดความสามารถในการแข่งขันตรงนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของกำลังคนสายอาชีวศึกษาของเรานะคะก็มีความอดทนนะคะหลากหลายมีความเก่งครอบคลุมหลากหลายภูมิภาคเลยทีเดียวสถาบันของอาชีวศึกษาตอนนี้ ภาครัฐนี่เท่าไหร่นะสี่ร้อยกว่าได้ไหมคะสี่ร้อยกว่าถึงใช่ไหมแล้วก็ภาคเอกชนอีกก็ในจำนวนที่ใกล้เคียงกันถ้าทั้งประเทศนี่ก็ เจ็ดแปดร้อย ทีเดียวถือว่าเป็นกำลังคนที่มีเป็นจำนวนมากนะคะแล้วก็ครอบคลุมในพื้นที่ความต้องการแล้วก็เข้าถึงพื้นที่อย่างมากทีเดียวฉะนั้นในเรื่องของการบ่มเพาะเราจะคุยเรื่องอะไร เราจะให้ความสำคัญกับเรื่องอะไรแล้วเราจะนำในเรื่องของโอกาสของการทำงานร่วมกันระหว่างสองหน่วยนะคะสอศและก็ทางวชนะคะสอศคือเรื่องของระบบการศึกษาของอาชีวศึกษาความพร้อมของคนของทางวชก็คือความถนัดในเรื่องของการนำเรื่องของวิทยาศาสตร์วิทยากรรมเข้ามาเป็นส่วนเสริมในการทำงานนั่นคือที่มาของกลไกความร่วมมือที่เกิดขึ้นนะคะในกิจกรรมที่เราเข้ามาสู่ในการอบรมบ่มเพาะในวันนี้ค่ะตอนนี้เองในส่วนของงานของวชเองก็มีการทำงานหลายส่วนค่ะพัฒนาคนอย่างหลากหลายระดับตั้งแต่รุ่นจิ๋วเลยค่ะรุ่นยาวรุ่นกลางจนถึงรุ่นที่มีความเชี่ยวชาญสูงนะคะมีแผนงานมีโครงการมีกิจกรรมมีงบประมาณรองรับแล้วก็มีตัววัดผลที่มีความสำคัญสำคัญในระดับประเทศในภาพของการทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการบ่มเพาะเพื่อทำให้เกิดในเรื่องโอกาสนะคะในกิจกรรมส่วนนี้เป็นส่วนของแค่เกตเวย์แต่หลังจากที่เราได้ทำงานร่วมกันนะคะเราจะมีกลไกในรูปแบบใดเช่นงบประมาณเพื่อสนับสนุนให้ทีมอาชีวศึกษาให้คณาจารย์น้องๆให้ทำงานต่อมีเวทีให้เกิดการแข่งขันเพื่อสร้างโอกาสแล้วก็ขีดความสามารถสิ่งเหล่านี้เป็นกลไกการทำงานที่เกิดขึ้นทั้งสิ้นที่ต่อเนื่องจากกิจกรรมบ่มเพาะในครั้งนี้นะคะจะเห็นกิจกรรมบ่มเพาะประกวดอบรมให้ทุนสร้างเครือข่ายและก็การเข้าสู่ในเวทีที่หลากหลายสไลด์ช่วงหลังๆก็จะเป็นภาพที่เกิดขึ้นจากกิจกรรมที่ทางวช สส แล้วก็ในส่วนของกลไกในเชิงรูปแบบต่างๆที่ทางวชได้มีการจัดขึ้นเพื่อสนับสนุนให้เกิดการสร้างโอกาสเรื่องของการบ่มเพาะล่าสุดอันนี้ก็ที่ส่วนของภาคกลางนะคะแล้วก็ยังมี ที่เพิ่งเกิดขึ้นในช่วงเดือนมีนาก็ที่ประจวบคีรีขันธ์นะคะเกตเวย์สู่ภาคใต้แล้วก็มีที่ส่วนของจังหวัดขอนแก่นด้วยแต่ละที่นะคะภาพของท่านวิทยากรที่อยู่ด้านหน้าก็จะอยู่ในส่วนของกิจกรรมในหลากหลายรูปแบบเดี๋ยวท่านคณาจารย์แล้วก็น้องๆก็จะได้เข้าสู่ในกิจกรรมดังกล่าวด้วยเช่นเดียวกันนะคะ บ่มเพาะแล้วไปไหนนะคะอบรมแล้วไปไหนทำงานร่วมกันแล้วมียังไงต่อสิ่งเหล่านี้ก็จะมีคำตอบนะคะในส่วนของกลไกต่างๆที่ทางวชนะคะได้สร้างเวทีได้สร้างโอกาสแล้วก็ได้สร้างกิจกรรมอยู่หลายส่วนการประกวดในเรื่องของสิ่งประดิษฐ์นะคะเรื่องของโครงการที่ให้งบประมาณต่อเนื่อง นอกเหนือจากการ สร้างสรรค์เชิงความคิดแล้วนะคะทำในเรื่องของการจัดการความรู้หรือทำในเรื่องของการยกระดับคุณภาพมาตรฐานในลักษณะของ co-funding ร่วมกันระหว่างทางสอศหรือวชหลังจากรับรางวัลหรือหลังจากการบ่มเพาะก็มีทุนขนาดเล็กๆไม่ใหญ่นะคะแต่สามารถทำให้ทีมเนี่ยนำไปพัฒนาในเรื่องของความเข้าใจในการจัดทำงานหรือโครงการในเชิงของการทำงาน แบบวิจัยพัฒนาเนี่ยได้อย่างเป็นมาตรฐานนะคะแล้วก็ยังมีกลไกเส้นทางอีกหลายส่วนที่จะสามารถส่งเสริมแล้วก็เดินหน้าต่อในสไลด์อีกสักส่วนหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะลองคลิกผ่านไปไวๆอันนี้เป็นผลงานของทีมอาชีวศึกษาทั้งสิ้นนะคะที่ได้รับการสนับสนุนทั้งในเชิงทุนเชิงรางวัลแล้วก็สามารถนำตัวชิ้นงานเนี่ยไปสู่ในเรื่องของการใช้ประโยชน์ในรูปแบบที่หลากหลายนะคะวันนี้เราคงอาจจะพูดกันสองส่วนส่วนถึงความเข้าใจในเชิงของการบ่มเพาะเพื่อให้เกิดความคิดเกิดความเข้าใจในเชิงของวิชาการเกิดความเข้าใจในเรื่องของการนำสิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมไปใช้ประโยชน์หรือสร้างสรรค์ผลงานในอย่างไรแต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นชิ้นงานที่กว่าจะเห็นภาพแบบนี้มีเส้นทางอันยาวไกลนำมาหยิบยกให้เป็นตัวอย่างค่ะอันนี้ทางวิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงใหม่นะคะเรื่องของเอ่อการผลิต ส่วนทิ้งลำต้นมันสำปะหลังเพื่อนำไปใช้ประโยชน์นะคะในการแปรรูปนะคะในผลิตภัณฑ์ทุ่นตกปลาหรือวิทยาลัยเทคนิคนครสวรรค์รถยนต์ไฟฟ้าอันนี้ก็ฝีมือชาวชีวะเรื่องของเครื่องสับอบมันสำปะหลังอำนาจเจริญนะคะอันนี้เชื้อเพลิงชีวมวลหลายท่านอาจจะพอเคยเห็นภาพนะคะอำนาจเจริญเช่นเดียวกันนะคะอันนี้มาทางสายการแพทย์เรื่องกายภาพบำบัด เรื่องของตัวการ ตู้อบรังไหมนะคะอันนี้ก็เป็นเศรษฐกิจ ในอัตลักษณ์ของท้องถิ่นของอำนาจเจริญเรื่องของตู้อบลมปลานะคะปลาเมงอันนี้ทางสุราษฎร์ธานีหรือเครื่องผสมเกสรทุเรียนเทคนิคสงขลา ใช้อะโลเวล่านะคะเพื่อที่จะแวะกำจัดขนอันนี้ก็เทคนิคพัทลุงแล้วก็ยังมาที่สุราษฎร์ธานีอันนี้เป็นความภาคภูมิใจคุยอยู่หลายครั้งเรือไฟฟ้า เอ ไอ นะคะเรื่องของเครื่องกลั่นสุราพื้นบ้านจากเทคนิคสุราษฎร์หรือในเรื่องของตัว กระดาษเยื่อกล้วยนะคะที่สุราษฎร์เช่นเดียวกัน และในส่วนของถัดจากนี้อันนี้ได้ทุนขนาดที่ใหญ่ขึ้นก็ประมาณสักสองแสนต่อผลงานนะคะสามารถเพิ่มประสิทธิภาพเพิ่มมาตรฐานในการทำงานของผลงานอันนี้ก็เป็นเรื่องของเครื่องผลิตปุ๋ยแคลเซียมนะคะก็อีกหลายส่วนค่ะมีเรื่องของเครื่องแยกเมล็ดข้าวมีเรื่องของตัว วีลแชร์นะคะมีเรื่องของระบบไฟฟ้าที่เกี่ยวข้องกับเครื่องกรอเส้นด้ายนะคะพอดีหน้าจอมันจะ พูดสามเพจมันก็ดับไปสามเพจก็เลยไม่แน่ใจว่าที่กดมันตรงกับข้างบนหรือเปล่านะคะก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะเป็นตัวอย่างของผลงานยังไงก็จะฝากสไลด์ในส่วนนี้ไว้นะคะเพื่อที่ให้ทางทีมเนี่ยได้ลองดูว่าผลงานที่ผ่านเรื่องของโอกาสในการทำงานทั้งในกิจกรรมบ่มเพาะทีมงานผ่านกิจกรรมบ่มเพาะมาแล้วทีมงานผ่านเวทีประกวดมาแล้วแล้วก็ทีมงานได้ทุนไปพัฒนาไปการประกวดในเวทีนานาชาติมาแล้วหลายผลงาน ได้เป็น เขาเรียกว่าขยายในส่วนของการนำไปให้ผู้ประกอบการได้ผลิตนะคะในหลายพื้นที่คือเวทีที่เป็นโอกาสของชาวอาชีวศึกษานะคะหลายผลงานไปได้รางวัลในระดับเวทีนานาชาตินะคะจากที่ไปแล้วไม่ได้เลยเลยนะคะไปฟังไปเห็นจากรุ่นรุ่นใหญ่ที่เขาประกวดนะคะค่อยๆขยับมาเป็นเหรียญเหรียญบรอนซ์ เป็นเหรียญเอ่อเหรียญเงินแล้วก็มาเป็นเหรียญทองแล้วก็เข้าถึงรางวัลในระดับที่เอ่อเขาเรียกว่าชั้นเยี่ยมของเวทีที่หลากหลายอันนี้ฝีมือของชาวอาชีวะทั้งสิ้นค่ะก็ในภาพของการทำงานแบบนี้ก็อยากให้ทีมอาชีวะที่ได้เข้ารับการอบรมบ่มเพาะในกิจกรรมของภาคเหนือในครั้งนี้ได้เกิดโอกาสในเส้นทางนี้เช่นเดียวกันนะคะก็ในสไลด์จบนะคะอาชีวะยุคใหม่ก้าวไกลด้วยนวัตกรรมสร้างสรรค์เทคโนโลยีพัฒนาเศรษฐกิจสู่ความยั่งยืนค่ะก็ขออนุญาตนะคะที่จะทั้งในส่วนของการนำประเด็นสำหรับในเรื่องของความเชื่อมโยงของการทำงานร่วมกันระหว่างทางวชและก็สอศแล้วก็ในส่วนของการเปิดกิจกรรมนะคะ ที เวท Smart Innovation Idea to Innovation นะคะสิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมอาชีวศึกษาสู่นวัตกรรมพร้อมใช้ปีหกแปดในภาคเหนือค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณท่านดรวิทยา ผู้บริหารสำนักงานการแห่งชาติเป็นอย่างสูงนะคะ